มันคือบ่ติด น้ำคือบ่ขึ้นพี่น้อง เครื่อง พระแม่ธรณีเอ้ย ขอน้ำแน่ น้ำบ่มีอาบ ปั๊มมันเก่า กรอกโดนล่ะ บ่ติดจักเทื่อ บ่ขึ้น น้ำบ่ขึ้น เครื่องมันเก่า มันบ่ดูด มันบ่ดูดเลยพี่น้อง กรอกน้ำออก บ่มีน้ำใช้ น้ำบาดาล นี่แหละปัญหาของบาดาลก็คือบ่ขึ้น บ่ขึ้นบ่ขึ้น กอก ไดมันเก่าแล้วแหม มันก็เลยบ่มีแฮงดูดน้ำขึ้น
เอาอีกเจ้ากอกบ่ได้สมบ่ได้นี่
เอา
มาว่าหายไปไส
ข่อยก็พยายามอยู่แม่
ไปที่ไหน
ข่อยก็พยายามอยู่ มันก็บ่ติด เอาไว้เหี่ยแตกเหี่ยแตนจนบ่ได้ถอดเสื้อ
แต่ว่าหายไปไสคือไป
เจ้าเฮ็ดจั่งใด เจ้าไม่เฮ็ดก็นะ เอา แต่ข่อยเฮ็ดก็ยังเฮ็ดบ่ได้
คือเจ้านี่ล่ะ ข่อยสามเที่ยพุ้นนี่ เจ้าจักเที่ยแล้ว
10 เที่ยแล้ว
ปาด มันบ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นก็สิให้ข่อยเฮ็ดจั่งใดล่ะ ฮะ
บ่ได้ว่าให้เฮ็ดจั่งใด ก็ว่าเจ้าหายไปไสคือไปโดนแท้
ข่อยก็มาเฮ็ดนี่ล่ะ ข่อยสิไปไส ข่อยก็มาซอยเฮ็ดนี่ล่ะ
ข่อยก็บ่เห็นเนาะ ข่อยก็ถามหาละ ข่อยย้านไปเบิ่งหัว
สิติดบ่พี่น้อง บ่ได้ทำท่าเด้ มันบ่ติดอีหลี <laughs> จนว่าแพรว่ามาตาม บ่ได้ทำท่าว่าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเด้ ก็กรอกน้ำกรอกหยัง กรอกเป็น 10 เทื่อแล้ว ที่เอาโทรศัพท์มานำเลย ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อนะ เอา ติดบ่ จนว่าเหี่ยแตกหมดเลยนี่ เอาเบิ่งแพรวาเฮ็ดมันพี่น้อง ตาหน่อยเฮ็ดไปแล้ว 10 กว่ารอบ สอนเพิ่นเด้ สอนเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ติด ขอน้ำพระแม่ธรณี ถ้าขอฝนก็จุดบั้งไฟ แต่ว่าบาดาลนี่ต้องขอพระแม่ธรณี แม่นบ่ เอา หนึ่ง สอง สาม ไฟช็อตตาย <laughs> ติดบ่ มาเบิ่ง มาเบิ่งลูกศิษย์ว่าสิติดบ่ ต่อตรงเลยพี่น้อง
เจ้ากรอกจักเทื่อแล้ว
10 เทื่อแล้ว นั่งกรอก นั่งอยู่นี่ นั่งกรอกไปกรอกมาอยู่นี่ เป็น 10 กว่าเทื่อแล้ว ขี้เพี้ยเอาไปต้มเนี่ย
ติดเด้อลูกเด้อ ติด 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 ไหลขึ้นเด้อ จะว่าไหลบ่ เอา เป่ามนต์กัน
เอา หนึ่ง สอง สาม ไป ติด โอ้โห ติดแล้ว ติดอยู่ดอกอันนี้
ติดแล้ว
ฮะ
ติดแล้ว
ว่าลูกน้องคือเฮ็ดเก่งแต่ว่าลูกพี่คือเฮ็ดบ่ติดวะ
เอาไว้ก่อน
นี่ พอฮ้องแล้วมันก็สิอ่อนแฮงลง มันก็สิหยดหน่อยๆ มันก็สิหยดหน่อยๆ ช่วงใหม่ๆ มันไหลแฮงอยู่ ช่วงใหม่ๆ มันไหลแฮงอยู่ นี่ มันก็เริ่มไหลค่อยแล้วบัดนี้ <laughs> ซั่วสิสายยางสิไปบ้าน เอา ก็ยังติด ตรงใส่กะละมังเอาพี่น้อง ค่อยเจีย อ่ะ ไปก่อนครับ
ต้องจมมนต์
ฮะ
ต้องจมมนต์ใช่ไหม
เอาฝาปิด โอ้ เอาสายยางมา ข้ามมาทางพี้ ข้ามมาทางพี้
ต้องจมมนต์
โอเค จมมนต์สำเร็จเว้ย ตาหน่อยเฮ็ดบ่สำเร็จ เฮ็ดต้องโดน จนเหงื่อแตกเหงื่อแตน ไป